สำหรับวันนี้ นะครับผม วันนี้ผมก็ จะมานะครับ ทดสอบนะครับ ผีเหรียญบาท นะครับว่า มีจริงไหมนะครับ วันนี้อยากจะลองดูครับผม ให้ทุกๆคนดูนะครับผมว่า มีจริงไหม นะครับเดี๋ยว นะครับมาลองขั้นตอนกันดูนะครับว่ามีจริงไหมเฮี้ยนจริงไหมครับ นะ โมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่บริเวณนี้ ช่วยมาลง สิงสถิตในเหรียญ บาทนี้ด้วยเทอญ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้ ขอให้ลงมาสิงสถิตในเหรียญ บาทนี้ด้วยเทอญ ถ้าเข้ามาแล้ว ช่วย ทักทายด้วย นะครับ อัน ขอเรียนเชิญด้วยครับผมเรียนเชิญนะครับ อัน ผู้ใดที่อยู่หม่องนี้นะครับผู้ผีวิญญาณนะครับผม ขันเจ้ามาแล้ว ขอให้มาปรากฏนะครับ ขอให้เขามาในเหรียญบาทด้วยเถิดเด้อครับผม ครับบ่ได้มาการลบหลู่เด้อครับผมแต่ว่าอยากมาทักทายนะครับ เอาขันเขามาแล้วนะครับผม ก็ขอถ้าเขามาแล้ว ให้เข้ามาว่าคำว่า ใช่เด้อครับผม เหรียญเริ่มขยับแล้วครับ เหรียญเริ่มขยับแล้ว ผมบ่ได้เฮ็ดเองเด้อครับผม ถ้าเข้ามาแล้ว ขอไปที่คำว่าใช่ครับผม โอ้เหรียญเริ่มร้อนๆเลยครับพี่น้อง มาแล้วใช่ไหมครับ มาแล้วใช่ ครับกลับมาที่พักครับผมโอ้ขนลุกเลยครับผมขนลุกผมไม่ได้หมุนเองนะครับนี่โอ้ย โอ้ยแต่ย่านแท้ เป็นหญิงหรือชายครับถ้าเป็นผู้ชาย ก็ขอให้ ไปที่ชอช้างถ้าเป็นหญิงขอให้ไปที่ ยอหญิงครับผม โอ้ มาอีกสินี่ โอ้ ครับ แล้วคนที่เข้ามานี่ชื่ออะไรครับผม ช่วยบอกผมหน่อยครับผม ครับ ถ้าว่ามาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมซื้อน้ำนะครับ ซื้อของกินนะครับ ไปให้นะครับผม เดี๋ยวผมเอาไปให้นะครับ ครับผม โอ้ ของจริงเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่จำเป็นเด้อนี่ ต้องเล่นหลายคนนี่ ผู้เดียวก็เล่นได้เด้อนี่ ถ้าเฮี้ยนอีหลีเด้อ เอา ชื่อหยังครับผม ครับ ชื่ออะไร นอหนู สระอุ นอหนู ชื่อนุ่นเหรอครับ ถ้าใช่ไปที่พักครับผม เอาแล้ว ชื่อนุ่นเด้อพี่น้อง ฮ่าย เว้าแล้วขนลุกเลย เราจะออกไปยังไงนะทีนี้ อัน สาวนุ่นนี่เป็นคนจังหวัดใดครับนี่ สาวนุ่นนี่ กอไก่ กา โอ้ กาฬสินธุ์ ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ขอไปใช่ กาฬสินธุ์ สาวนุ่นอายุเท่าใดครับนี่ ตอบ อัน สาว ฮะ 36 โอ้ ตายแล้ว โอ้ย ถ้าได้บอกปากจังไรเลย ตอบเองเลย จังไดดี พี่น้องงานนี้ แล้วท่านเป็นอะไรตายครับนี่ ท่านเป็นอะไรตาย โอ้ รอเรือ หืม อุ้ย ทอทหาร หืม ฮะ ท่านเป็นอะไรตายนะครับผม รถเหรอ รถชนเหรอ ใช่ไหม ใช่ โอ้โห ข่อยยังบ่ทันฮู้ได้ตัวใดจะอยู่ตัวใด เจ้าพาข่อยแล่นว่าซั่น โอ้ พาข่อยแล่น แล่นเองเลยว่าซั่น รถชน แล้วตายกี่ปีแล้วครับ ช่วยบอกทีกี่ปีแล้วครับ 8 ปี โอ้โห ตายแล้ว นอนผู้เดียวข่อยละย้าน โอ้โห สาวนุ่นนี่ เจ้าอยู่มาจั่งใด มาอยู่ คือมาอยู่ร้อยเอ็ดได้เนี่ย เจ้ามาแบบใด ฮะ เจ้ามาแบบใด คอควาย สระอุ ฮะ นอเณร สระเอ ชอชิง โอ้ สระอิ ยอหญิง มอม้า โอ้โห คุณเชิญมา ตายแล้ว ผมบ่ได้เชิญเจ้ามาเด้ เดี๋ยวนี้ เจ้ามาเองเด้ เดี๋ยวนี้ โอ้โห ตาย ว่าของจริงละงานนี้ เจ้าอยากกินหยัง เจ้าจะบอกข้อยได้บ่ เจ้าอยากกินหยัง ข้อยคือ ว้าย ข้อยคือตาย้านเจ้าแท้ เอาแนวถูกๆ เด้อครับผม ข้อย โอ้ย ข้อยจน เจ้าอยากกินหยังล่ะนี่ เจ้าอยากกินหยัง หือ เจ้าอยากกินหยัง เจ้าบอกข้อยแหน่ เจ้าอยากกินหยัง สระไอ เจ้าอยากกินไก่ติ ใช่ โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห ใช่ เอ้า ข้อย โอ้ คันซั้น ข้อยขอเชิญเจ้า ข้อยขอเชิญเจ้ากลับไปบ้านเด้อ เด้อหล่าเด้อ สาวนุ่นเด้อ เจ้าสิกลับบ่ หรือว่าเจ้าอยากเว้าเล่นนำข้อยอยู่ ฮะ คันเจ้าอยากเว้านำข้อย เจ้าก็ตอบว่าใช่ ถ้าเจ้าบ่อยากเว้านำข้อยแล้ว เจ้าก็บอกไม่ใช่เด้อ โอ้ ข้อยยังบ่ได้หยังเลย ไปเองเลย เจ้าคือจะมาอยากเว้านำข้อย ข้อยละเมื่อย ข้อยย้านแล้วเดี๋ยวนี้ ข้อยย้านเจ้าแล้ว ข้อยย้านเจ้าแล้ว อ้าว สระไอ นี่คือ นี่ ข้อยนี่ ข้อยก็งงกับเจ้าเด้อ ข้อยก็ยังบ่ได้ปาก เจ้าก็ไปของเจ้าเองดีเนาะ <laughs> โอ้โห ตาย ตาย ตายแล้ว โอ้โห ตาย สภาพนี่ โอ้ยเนาะ ข้อยละงึดนำเจ้าแท้งานนี่ หือ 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 โอ้เนาะ โอ้ ตาย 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 งานนี้ เจ้าสิพาข้อยไปแบบใดล่ะนี่ ข้อยก็งง โอ้ยเนาะ โอ้ย ไม่ต้องกลัว โอ้ยเนาะ เฮ้ย ข้อยย้านเจ้าแล้ว ข้อยขออนุญาตให้เจ้าออกเด้อ เดี๋ยวข้อยสิซื้อน้ำให้เจ้ากินเด้อ เด้อ อีหล่าเด้อ เดี๋ยวข้อยสิพาอันซื้อแนวกินให้กินแหน่ น้ำกับอันไก่อิหยังที่เจ้าว่าเด้อนุ่นเด้อ เอา เจ้าออกซะ ข้อยย้านแล้วล่ะ ไป ข้อยก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใดดอก เหรียญมันฮ้อนแล้วล่ะ ข้อยเมื่อยแล้ว ข้อยก็ย้านพร้อม โอ้ย ร้อน โอ้ย ออก ออกเถอะ ออก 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 เออ ไป โอ้ นุ่น ไปโลด ออกเด้อ เด้อ ออกเด้อ ว้าย ออกแล้ว